สวัสดีค่ะ พี่ขวัญนะคะ ทัศนีวรรณทองค่ะ CEO บริษัทเวก้าเนเชอรัลค่ะ เป็นโรงงานผลิตเครื่องสำอางอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ วันนี้ค่ะเราได้ต้อนรับนะคะ สาวงามนะคะ ผู้ที่ผ่านคัดเลือกนะคะ รอบคัดเลือก 30 ท่านเลยนะคะสำหรับเวที Miss Universe Thailand ค่ะ ที่เวก้าเนเชอรัลของเราค่ะ เป็นสปอนเซอร์ใหญ่ค่ะ วันนี้นะคะ นอกจากสาวงาม 30 ท่านแล้วยังมีน้องแอนชิลีค่ะ Miss Universe Thailand คนปัจจุบันนะคะ ก็ร่วมเดินทางมาด้วยค่ะ มาดูกันว่าสาวงามทั้ง 30 ท่านนะคะ เวที MUT ค่ะ มาทำอะไรที่ออฟฟิศเวก้าเนเชอรัลของเราค่ะ
เวก้าเนเชอรัลโรงงานผลิตสินค้าอันดับหนึ่ง
อาทูล่าแล้วก็เวก้าด้วยค่ะ เป็น marketing
เจอกันบ่อยไหม
ชอบแว่นมากเลยนะคะ
ที่สุดแล้ว
เป็น manager
โอเคขึ้นบนเนาะเคาน์เตอร์ก่อน
ค่ะวันนี้ก็มาแสดงความยินดีกับเวก้าอีก1ปีแล้วสำหรับความสำเร็จที่เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะคะในปี 2565 นี้ TPN ก็ยังคงยืนหยัดนะคะที่จะให้ Vega Natural เนี่ยเป็นโรงงานเดียวที่ผลิตผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับเรานะคะ เพราะอย่างที่บอกค่ะว่า MUT Select ภายใต้การดูแลของ TPN Global นะคะ เราต้องรังสรรค์แต่ผลิตภัณฑ์ดีๆออกมา เพื่อพวกเราใช้นางงามลูกๆของเราใช้ แล้วก็ไปสู่ผู้บริโภคใช้ด้วยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับเวก้าด้วยเนาะแอนเนาะ
โอเค เฟดอเช่พงษ์ชิสนุพีรดาจิราวัฒน์นะครับ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ จะบอกว่าวันนี้เราอย่างที่รู้กันดีว่าเราเข้ามาในโรงงานของเวก้าผลิตภัณฑ์ที่เป็นอันดับหนึ่งของตอนนี้คือตัวออโทราที่น้องได้รีวิวกันทั่วไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะมาทำความรู้จักกับผู้บริหารก่อนว่า เขามีทัศนคติอย่างไร มีการ ปรับปรุงนวัตกรรมต่างๆ อย่างไร ที่คอยตอบรับลูกค้าที่จะ walk in เข้ามาผลิตสินค้าที่โรงงานของเรานะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ MADAME KWAN ทัศนีวรรณทอง CEO ประจำบริษัทเวก้าเนเชอรัลจำกัดครับโอเค
ทัศนีวรรณทองค่ะ CEO บริษัทเวก้าเนเชอรัลค่ะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ พี่ขวัญก็ไม่ได้นอนเลยค่ะทั้งคืน พอรู้สึกว่าจะต้องมาเจอสาวงามนะคะ ทั้ง 30 ท่านค่ะ แล้วก็ทีมงาน MUT นะคะ พี่ขวัญขอกล่าวต้อนรับนะคะ เข้าสู่อาณาจักรแห่งความงามนะคะเวก้าเนเชอรัลของเราค่ะเวก้าเนเชอรัลของเรานะคะ เป็นโรงงานผลิตสินค้านะคะ ทางด้าน cosmetic แล้วก็ supplement ค่ะ คือนโยบายของเวก้าเลยนะคะ จริงๆก็คือว่าเราจะร่วมเติบโตไปกับลูกค้านะคะแล้วก็คือความสำเร็จของลูกค้าก็คือความสำเร็จของเราถ้างั้นสิ่งที่ยึดถือมาตลอดก็คือสินค้าต้องได้คุณภาพนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็ เป็นเกียรติมากที่ทาง เวที Miss Universe นะคะ โดยพี่ปุ้ยนะคะ ให้โอกาสเวก้าของเราได้ทำผลิตภัณฑ์นะคะอาทูราเซรั่มแล้วก็คอลลาเจนส้มยูสุนะคะ แล้วก็จะมีตัวใหม่นะคะ เป็น oil นะคะ ทาผิว แล้วก็ ขอบคุณที่ไว้วางใจนะคะ ให้เวก้าเนเชอรัลของเราได้ทำผลิตภัณฑ์ถ้างานโอกาสดีๆแบบนี้มีไม่ได้บ่อยนะคะฉะนั้นเวก้าของเราก็ต้องยึดมั่นนะคะ รังสรรค์สินค้าที่มีคุณภาพนะคะออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดต่างๆนะคะ เรามีทีม R&D นะคะ ระดับ Manager นะคะ แล้วก็มีคุณหมอทางด้านเทคนิคนะคะ เข้ามาช่วยนะคะรังสรรค์ผลิตภัณฑ์ เพราะพี่ขวัญเชื่อว่า ถ้าผลิตภัณฑ์ดีนะคะ มันจะต่อยอดแล้วก็เติบโตแบบยั่งยืนนะคะ เพราะว่าธุรกิจเราก็อยากจะทำแบบยั่งยืนนะคะ เพื่อให้เป็น product ไปสู่ ลูกหลานของเรานะคะ เป็น business จริงๆนะคะ global นะคะ ถ้างั้น
ธุรกิจที่จะเติบโตในอนาคตก็คือสกินแคร์และ cosmetic นะคะ ปีหน้านะคะก็ยังมาแรงมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ไอเดีย นะคะ แค่นั้นเอง เราจะใส่ไอเดียเข้าไปอะไร เป็น character ของเรา ความเป็นตัวเอง ความเป็นตัวเรานะคะ จะขายได้ก็คือความเป็นธรรมชาติดังนั้นจะพูดถึงว่าเทรนด์ก็ในโลก ปัจจุบันในเทรนด์ในอนาคตก็คือคำว่า natural นะคะ จะมาแรงมาก รู้ไหมคะว่าผิวสุขภาพดีไม่ต้องขาว แต่ขอให้มีความ skin ฉ่ำวาว มีความเนียนใส แค่นี้ก็จะเป็นจุดขายแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ พี่ขวัญก็จะมีนะคะผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของอาทูรานะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นตัวที่คือเรียกว่าเราใช้ signature คือเป็นแนว natural เลยนะคะ มีความบำรุงผิวนะคะ ให้ความชุ่มชื้นนะคะ ก็จะแจกน้องๆทุกท่านนะคะ ลองสัมผัสลองดูนะคะ จะมี2ซีรีส์ด้วยกันค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยแม่ปุ้ยอยากจะพูดในประเด็น เรื่องของการผลิตเนี่ยไม่ต้องห่วง ถ้าตราบใดที่ MUT ผลิตภัณฑ์ภายใต้ MUT ของเราใช้โรงงานไหนผลิต ขอให้มั่นใจได้ว่าแม่ปุ้ยเป็นคนละเอียด พวกหนูก็รู้ จับผิดพวกหนูยังละเอียดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจับผิดโรงงาน จับผิดการผลิต จับผิดอะไรด้วยอย่างเนี้ยก่อนที่จะไปถึงมือผู้อุปโภคบริโภค คือผู้กินผู้ใช้เนี่ย ความรับผิดชอบมันอยู่กับเรา เกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นเนี่ยเราเป็นคนนำเสนอนำสินค้าไปสู่ผู้บริโภค มันจะมาพูดไม่ได้หรอกว่าฉันไม่ได้เป็นคนผลิต ฉันไม่รู้ยังไงก็ผิด เพราะฉะนั้นก่อนที่มันจะเกิดความผิดเราก็ต้องตรวจสอบในเรื่องของคุณภาพอยู่เสมอนะคะ และแน่นอนเวก้าก็เป็นอีกหนึ่งโรงงานที่แม่ปุ้ยไว้ใจที่สุดในการให้ผลิตออทูล่านะคะ เพราะว่าไม่มีการเขาเรียกอะไรนะ หมกเม็ด ฉันสืบมาเยอะนะ บางที่ไม่ได้เลยนะ เขาเรียก raw material อย่างหนึ่ง พอทำจริงลดสเปคอีกอย่างหนึ่ง มันทำออกมาแล้วใครจะไปรู้ถูกปะ แต่จริงๆอ่ะกระบวนการเข้าแลบแล้วก็แยกสารสกัดทั้งหมดเนี่ยมันรู้เลยว่าจกตาหรือไม่อย่างไร เพราะฉะนั้นเวก้าก็เป็นโรงงานที่แม่ปุ้ยไว้ใจแล้วที่สุดแล้วในขณะนี้นะคะ แล้วก็อยากให้น้องๆเนี่ยดูความสำเร็จของพี่ขวัญเป็นตัวอย่าง คืออาจจะเห็นว่าภายใต้นะเห็นไหมนางงามวันนี้อาจจะมองไปนิดนึงนะคะ เจอ MADAME KWAN นะคะเธอก็เป็นคนสวยใช่ไหมเป็นคน smart แต่ ภายใต้ความสวย smart แล้วเข้ามายืนอยู่ในจุดที่เขาทำสำเร็จ มีการก้าวกระโดดของการผลิตฐานลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ย มันไม่ได้มาแบบฟลุกๆ มันไม่ได้มาแบบง่ายๆนะคะ ก็เรียกว่าเราก็ช่วยซึ่งกันและกันนะคะ ก็อยากจะให้เด็กๆเนี่ยดูเป็นตัวอย่างไว้ นี่แหละคือหนึ่งในผู้หญิงที่ empower women ก็คือพอเขาประสบความสำเร็จเขาก็ทำการกุศลนู่นนี่นั่นได้เยอะ เพราะอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าบางทีเราอยากจะช่วยโรงเรียนนี้ ช่วยวัดนี้ ช่วยโบสถ์นี้ ช่วยสุเหร่านี้อ่ะแต่เราไม่มีเงินสักสลึงเดียวอ่ะบางทีมันก็เหนื่อย มันก็ช่วยไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะนอกจากจิตศรัทธา มันก็ต้องมีสตังค์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้ วันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเยือนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอให้คุณขวัญและก็เวก้าเนเชอรัล ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
อยากทำ Product เกี่ยวกับการเพิ่มขน คิ้ว <laughs> และขนตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะที่อย่างคิ้วอย่างเงี้ยคือตัวพิมพ์พีเองอะค่ะเป็นคนที่ขนคิ้วน้อย แล้วก็รู้สึกว่า Product อะไรที่มันจะได้ effective จริงๆเนี่ยค่อนข้างจะหายากมากแล้วพิมพ์ก็เป็นคนแพ้ง่ายด้วย อาจจะเป็นสำหรับคนที่อยากมีขนคิ้วมากขึ้นและแพ้ง่ายใช้ได้ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็แองจี้นะคะทำแบรนด์อาหารเสริมอยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าอยากจะขยาย Product Line อะค่ะเกี่ยวกับเรื่องของ Detox อยากทำเป็น Detox ลำไส้เพราะรู้สึกว่าตลาดอาหารเสริมอะค่ะมันโตขึ้นทุกปี แล้วก็ margin ตรงจุดเนี้ยมันสูงขึ้นมากๆ แล้วก็แองจี้อะอยากจะเจาะตลาดที่มันเป็น Blue Ocean นะคะ ฉะนั้นแองจี้อะเมื่อกี้ได้มีโอกาสคุยกับพี่ขวัญก็อยากจะแบบได้นวัตกรรมหรือสิทธิบัตรใหม่ๆ ที่เหมือนแบบเราสามารถ เป็นเจ้าของได้แบบ คนเดียวในโลก หรืออาจจะเป็นคนที่สามารถถือครองลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยได้อะค่ะอยากต้องการจุดขายแล้วก็จุดเด่นใน Product ของเราในเรื่องของสารสกัดหรือนวัตกรรมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยอยากแบบมี self tanner ที่เราสามารถใช้ได้แล้วก็ล้างออกได้มันแบบล้างออกโดยธรรมชาติเวลาอาบน้ำมันก็จะเบาลงในทุกๆครั้งใช่ใช่ ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่มี SPF ด้วย ไม่มีคราบไม่มีคราบใช่ก็จะดีกว่า spray tan นะคะ
I think I would want to like make something that would help with hyperpigmentation, so like redness and scarring, because I tend to pick at my blemishes and then I cause scarring. So I'd want to create something with like a retinol creams or salicylic acid. Yeah, skincare. ค่ะ And then I'd like to start like a sunscreen line because the sun, I burn really easily because I'm very pale. And so I'd want to create more of a sunscreen, sun protection, UV protection.
คนที่ได้รับเลือกเป็นมิสออโทล่านอกจากเงินรางวัลเรามีรางวัลให้เท่าไหร่นะ100,000 บาท เดี๋ยวเราจะให้มิสออทูล่าเนี่ยทำแบรนด์ของตัวเองขึ้นมาแล้ว TPN จะสนับสนุน
ค่ะ วันนี้นะคะกิจกรรมของเราค่ะ ก็มีเวิร์กช็อปนะคะ ให้ความรู้ค่ะทางด้านสกินแคร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น cosmetic แล้วก็ supplement ค่ะ โรงงานของเรานะคะ ผลิตได้ทั้ง cosmetic สกินแคร์แล้วก็อาหารเสริมนะคะ วันนี้เราก็จะนำเทรนด์ใหม่ๆนะคะ มานำเสนอให้กับผู้เข้าประกวดทุกท่านนะคะ ได้ทราบว่าเทรนด์แห่งอนาคตนะคะ อะไรที่มาแรงมากนะคะ และวันนี้ค่ะเวก้ายังมีผลิตภัณฑ์นะคะ ตัวอย่างค่ะระดับพรีเมียมนะคะ ที่จะนำมาให้กับสาวงามทั้ง 30 ท่านนะคะ ได้ลองสัมผัสแล้วก็ลอง test ดูนะคะ ค่ะเวก้าของเราค่ะ ก็คำนึงถึงคุณภาพ แล้วก็ประโยชน์นะคะ ต่อผู้บริโภคเป็นอันดับหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะนอกจากจะมาให้ความรู้ทางด้านความงามแล้วนะคะ ยังจะมา บอกนะคะผลิตภัณฑ์ product ใหม่ค่ะของ MUT ในปีนี้นะคะ
ลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
อันนี้คือแบบพอทาไปแล้วนะคะ ผิวแบบสวยมากค่ะ รู้สึกว่าชุดว่ายน้ำนุกจะต้องหยดใช่ค่ะเรายิ่งทำให้ผิวเราดูแบบมีออร่าขึ้น glow ขึ้น
ดูผิวสุขภาพดีมากๆ แบบใช้ครั้งแรกคือซื้อเลย <laughs> ซื้อเลยค่ะ ชอบมากแล้วกลิ่นหอมมาก หอมแบบ โอ้โห จริงๆ ชอบชอบมากเลยอ่ะใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ แบบนี้ทำให้ผิวดูสุขภาพดีมากๆ แบบ glow ไม่ต้องแค่ชุดว่ายน้ำอย่างเดียวด้วยแบบทุกวันได้เลยโอ้
ใช่รู้สึกแบบมัน glow จริงๆแล้วมันเห็นว่าผิวชุ่มชื่นคือไม่ได้แบบแค่ผิวอะค่ะมันเหมือนแบบจากข้างในเลยค่ะ
ค่ะมันจะมีกลิ่นที่เป็นคล้ายๆกลิ่นสมุนไพรอะค่ะทำให้แบบตอนดมแล้วตอนทารู้สึกผ่อนคลายอะค่ะเป็นสารสกัดธรรมชาติจริงๆค่ะ
รู้สึกหอมมาก ใช่ มันเป็นกลิ่นที่แบบว่าผ่อนคลาย การแบบใช้ oil อะไรอย่างเงี้ยมันแบบนอกจากผิวสุขภาพดีแล้ว การแบบมีกลิ่นที่ดีก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าแบบมัน glow แล้วมันให้ผิวที่แบบดูสว่างขึ้น ใช่ค่ะ
เนี่ยมันต้องใช้แยกกันไหม แต่พอแอนนาได้ลองใช้ผสมกัน มันว้าวมาก ใช่มันแอสทุกคนดูคือมันว้าวมากดูอย่างผิวอายก็ได้ ใช่ผิวอายคือเด่นมาก เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่กำลังหามอยเจอไรเซอร์ที่ทำให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็ glow แอนนาแนะนำเลยค่ะสองตัวนี้ดีมาก
คือมันเป็น oil ที่แบบในเมืองไทยน้อยมากที่จะหาได้อะแล้วคนไทยอะสีผิวแบบเนี้ยเยอะมากที่เขาตามหาแบบเนี้ย ซึ่งใช่ไม่ว่าสายฟงสายฝอหรือแม้บางทีคนผิวขาวเขาก็ต้องการแบบผิว glow แบบเนี้ย ซึ่งอันเนี้ยมันเม็ดละเอียดแบบละเอียดยิบมาก เหมือนแบบคุณเอาลูกนิมิตอะมาบดอะ <laughs> จริงมันเป็นแบบนั้นจริงๆ หนูชอบมากคำเดียวเลยคือชอบจริง ๆ
มันใช้ได้กับทุกสีผิว คือแบบว่าเนี่ยผิวสีแทนอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้แบบมีออร่า มันเหมาะกับชุดว่ายน้ำของเรามาก เราไปเดินผิวแทนกลางทะเลก็คือแบบว่าเลิศ
รู้สึกว่ากลิ่นของเขามัน refreshing มาก ๆ ค่ะ เมื่อกี้คือแบบหลังทานข้าวเนาะก็นิดนึง แล้วก็เริ่มสลึมสลือ แต่พอทานี้ไปปุ๊บ ready for the day เลยค่ะ พร้อมมากค่ะ
Body oil makes us feel on the outside how we're feeling on the inside, but ready, bright, ready to enjoy the day and whatever it may come with. It makes our skin feel very soft, and so with that, we're able to be more confident when we're outside. ค่ะ
บางทีไม่กล้าใช้ oil กลัวที่จะใช้ oil เพราะว่ารู้สึกว่า เอ้ย ใช้แล้วมันเหนียวตัว มันเหนอะไปหมด แบบใช้แล้วไม่สบายตัวเลยไม่อยากใช้ แต่ว่า oil อันนี้บอกเลยนะคะ เห็นผลฉ่ำวาว แล้วก็ที่สำคัญไม่เหนียวไม่เหนอะเลย นี่ฟ้าทาไปแล้ว ฟ้าถูกับอะไรไม่ติดจับมือถือก็ไม่เป็นเหนอะๆนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยใช่เป็น oil ที่แบบว่าสะดวกใช้ไม่ใช่แค่สวย แต่ว่าใช้ชีวิตประจำวันทำงานต่างๆ ได้ปกติด้วย
เอออร่อยดี อันนี้เอาเข้าจากญี่ปุ่นใช่ไหม
นอกจากนั้นนะคะยังมีคอลลาเจนนะคะที่ทำมาจากส้มยูสุจากประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ ให้ผิวพรรณนะคะ ตอบโจทย์เรื่องความสวยความงามของผิวเลยโดยตรงเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เป็น product ที่ 2 นะคะ ใน line supplement หรืออาหารเสริมค่ะ
ครั้งแรกที่ชิมก็คือกลิ่นคือหอมมาก
มันคือรู้เลยว่ารสชาติแบบเนี้ยมันพรีเมียมแล้วก็สารสกัดคือโหทุกตัวอย่างคือเด็ดมาก
เป็นคนที่ทานอาหารเสริมค่อนข้างยากค่ะ เพราะว่าหนูค่อนข้างให้ความสำคัญกับรสชาติค่ะ แต่ว่าคือตัวเนี้ยคือทานครั้งแรกเลยคือมันมีความหอม มันมีรสชาติที่อร่อยค่ะ เพราะฉะนั้นโอ๊ตว่าถ้าโอ๊ตกินได้คนอื่นเขาก็กินได้ค่ะ
เท่าที่อ่านสารสกัดเนี่ยมีไม่มีน้ำตาลนะคะ ได้ความหวานจากซูคราโรสเนี่ยมาให้ความหวานแทนด้วย แล้วก็ปกติแองจี้เป็นคนที่ทานคอลลาเจนอยู่แล้ว ก็จะเป็นที่ทราบกันดีว่าคอลลาเจนเนี่ยปกติมันก็จะมาในรูปแบบของแคปซูลแล้วก็ในแบบชงดื่ม แต่ถ้าเป็นแบบชงดื่มเนี่ยจะมีปัญหาที่ตามมาคือคาวแล้วทานยาก แต่ว่าในรสชาติใหม่นะคะ ที่เป็นรสองุ่นมัสกัสตัวนี้เนี่ยก็คือรู้สึกเลยได้ว่าแบบหอมหวานอร่อยละมุนมาก สดชื่นกำลังดีค่ะ
It's very good. I really like the grape flavor, even though I prefer strawberry. This one is really, really good.
ปกติคอลลาเจนมันจะมีกลิ่นคาวใช่ไหมคะ อันนี้คือกินง่ายมากเลยค่ะคือ first impression ที่ทดลองกินเข้าไปอะรับรองว่าถ้าคนที่ไม่เคยกินคอลลาเจนอะก็ต้องติดใจ ถ้าคนที่เคยกินแล้วก็จะยิ่งชอบ
ความเปรี้ยวของอันเนี้ยค่ะมันทำให้เราแบบอยากกินต่อ อยากกินง่ายทานง่ายสะดวกแล้วมันก็แบบกินแล้วมันตื่นอย่างเงี้ยค่ะ กินแล้ว fresh อย่างเงี้ยค่ะ
It's so good. It makes you want to keep drinking it just like any regular drink. And so it makes it so easy to drink and it makes you feel refreshed, like you want to keep having more and more. So it makes it very easy to want to take a little bit every single day.
อร่อยมากเลยค่ะ นอกจากอร่อยแล้วคือแบบยังรู้สึกสดชื่นอย่างเงี้ย เวลาดื่มเย็นๆแล้วแบบอุ๊ยอยากดื่มอีกแบบดื่มได้วันละกี่ซองคะเนี่ย
ค่ะผ่านไปแล้วนะคะ กิจกรรมดีๆค่ะ กับสาวงามนะคะ Vega X MUT Miss Universe Thailand นะคะ เป็นบรรยากาศที่สนุกนะคะ แล้วก็น่ารักมากนะคะ เพราะว่าสาวงามทั้ง 30 ท่านค่ะ ก็ให้ความสนใจทางด้านความสวยความงามสกินแคร์นะคะ แล้วก็มีการซักถามนะคะ พูดคุยกันตลอดเลยค่ะ แล้วก็เวก้าของเรานะคะ ก็ยินดีเลยนะคะ ที่จะให้ความรู้ค่ะ เพราะว่าเราก็ถือว่า เป็นผู้เชี่ยวชาญเลยนะคะ ทางด้านผิวพรรณแล้วก็ความงามค่ะ บรรยากาศนะคะ วันนี้ก็มีความน่ารักนะคะน้องๆนะคะ น่ารักทุกคนเลยค่ะ มีความสดใสนะคะ น้องๆก็บางท่านก็อยากจะทำธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ทางด้านสกินแคร์ก็หลายท่านค่ะ พี่ขวัญก็ยินดีนะคะ เพราะว่าธุรกิจสกินแคร์ค่ะ อาหารเสริมเนี่ยนะคะ เป็นธุรกิจที่เขาเรียกว่ากำลังมาแรงมากเลยนะคะ ในยุคนี้เลยค่ะนะคะ แล้วก็ใครสนใจนะคะ ที่อยากเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าอยากจะมีแบรนด์ของตัวเองนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาสอบถามทางด้าน เวก้าโรงงานอาหารเสริมของเราได้ แล้วก็ฝากติดตามเลยนะคะ ช่อง YouTube ของพี่ขวัญเองเลยค่ะ MADAME KWAN นะคะ ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ ใครอยากมีธุรกิจดีๆนะคะ หรืออยากจะได้ความรู้ทางด้านผิวพรรณนะคะ ติดตามไว้เลยค่ะ